สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุชก็คือจะมาทำตัวกากหมูสามชั้นทอดกรอบนะคะ นี่คือเป็นขั้นตอนการ เตรียมนะคะ เราก็จะมาเจียวตัว หมูสามชั้นของเรากันนะคะ วันนี้เรามีตัวช่วยดีๆ เวลา เราเข้าครัวแล้วแบบควันมันเยอะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไร แต่ก่อนที่เราจะไปทำงานที่เรารักนะคะ ก็เดี๋ยวขอดื่มโกโก้สักแก้วหนึ่งนะคะ กับขนมปังก่อนนะจ๊ะ ก็เป็นโกโก้ควบคุมน้ำหนักนะคะ กับขนมปังหนึ่งชิ้นนะคะ มาเราก็แกะก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เทใส่กระทะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันเก่าหน่อยหนึ่งนะคะ แค่นี้พอ จากนั้นก็เปิดไฟใช้ไฟเบา ตะหลิวก็ขอใช้เป็นด้ามยาวสักนิดหนึ่งนะคะ เมื่อก่อนอะเวลาทำอะเราก็ใช้พัดลมชิมินี่นะคะพัดลมชิมินะคะคราวนี้เราก็มีตัวช่วยของเรานะคะโอเคแป๊บหนึ่ง ชวดมา เราก็มาเสียบปลั๊กก่อน มาคราวนี้เรามาเจอตัวช่วยของเรากันดีกว่านะคะ ว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเวลามีควันเยอะเนี่ยเราต้องทำอย่างไร จากเมื่อก่อนน่ะเราทั้งเปิดประตูนะคะแล้วก็ใช้ทั้งพัดลมนะคะแล้วก็เปิดประตูฝั่งโน้นนะคะคราวนี้เราก็จะมาดูตัวช่วยของเรานะคะ
มาพบกับตัวช่วยของเรากันนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ นี่เป็นเครื่องดูดควันนะคะ ที่จริงอ่ะเขาอ่ะมีบล็อกให้นะคะ กันให้แบบสวยงามนะคะ มาให้ แต่คราวนี้หลังคาครัวบ้านนุชมันเตี้ยคือมันใส่ไม่ได้นะคะ คราวนี้ตัวเก่าเราอ่ะเป็นตัวลูกหมุนที่ระบายอากาศความร้อนเฉยๆนะคะ พอเขาซื้อมาติด มันก็คือไม่ช่วยระบายกลิ่นหาเหวอะไรหรอก แต่คือมันแค่ระบายความร้อน มันก็คือถ้าแม่งมันลมไม่แรงมันก็ไม่หมุนนะคะ ก็คือเวลากูทำครัวเมื่อก่อนก็คือเฮียร้อนอะไรประมาณนั้น ตอนนี้ก็คือ ซื้อเครื่องนี้มาใช้แล้วนะจ๊ะ มันจะมีสองรุ่นนะเธอ ดูยี่ห้อไว้นะคะสองรุ่นนะเธอ อ่ะ การใช้งานเห็นใช่ไหม on เปิด off ปิดนะคะ สามารถตั้งเวลาได้ เราแค่โบกมือเฉยๆ นี่ ระบบทำงานแล้วนะคะ ความแรงปรับได้สามระดับนะคะ อันนี้คือระดับที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยว หมูกูไม่แป๊บนึง ทำงานก่อน มันก็จะมีเสียงนิดนึงนะคะ อันนี้คือความดูดเนี่ยแค่เบอร์หนึ่งนะเธอ ความดูดนี่แค่เบอร์หนึ่งนะคะ อ่ะ ให้ดูด้านล่างนะคะ ก็จะมีไฟด้วยนะคะ นี่ อ่าประมาณนี้ คือข้อดีคือถ้าคุณเข้าครัวแล้วมือเปิดนะคะ ถ้าทั่วไปบางทีอ่ะมันต้องใช้มือกดเปิดปิดถูกต้องไหมแต่เครื่องเนี้ย no จ้ะเราจะต้องใช้มือปัดซ้ายขวาซ้ายขวาแค่นั้นนะคะคราวนี้จึ๊บ อันนี้คือเบอร์สองนะคะคือความแรงนิดนึงนะคะต่อไปจะเป็นเบอร์สามนะคะ นี่นะคะเบอร์สามนะคะตอนนี้เราจะปิดทำยังไงล่ะคะปัดสิคะคราวนี้เลขสามกระพริบ คือเดี๋ยวพอครบเวลาของมันนะคะเขาก็จะปิดโดย auto นะคะแล้วเครื่องนี้คือดีอย่างหนึ่งนะคะมีระบบล้างทำความสะอาดในตัวนะคะก็คือกดตัวนี้นะคะ เขาจะล้างทำความสะอาดในตัวเรามีหน้าที่แค่ถอดรางอันนี้ค่ะ ไปล้างเท่านั้นนะคะแล้วก็เอาผ้าเช็ดภายนอกนู่นนี่นั่นนะคะก็คือคือดีอะค่ะคือถ้าเราทำครัวเนี่ยแล้วเรามือเปิดนะคะก็คือแค่นี้เลยค่ะใช้มือโบกสะบัดซ้ายขวาซ้ายขวานะคะประมาณนี้นะคะมาเดี๋ยวคราวนี้เราก็ต้องเปิดไว้เนาะ อ่ะอันนี้ก็คือเป็นเบอร์หนึ่งนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวไปเราทำงานต่อแล้วกันนะคะพูดลิ้นพันแล้วเดี๋ยวหมูไหมเดี๋ยวหมูไหม
เอาละค่ะ อันนี้คือตัวช่วยที่ดีนะคะ ที่หลังจากที่แบบว่าเมื่อก่อนเนี่ย ตอนที่เราเตรียมกากหมูเนี่ย เราจะต้องตื่นมาแล้วคือห้ามอาบน้ำค่ะ ห้ามสระผมค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราทำงานไปเนี่ยกลิ่นยังไงอ่ะมันก็จะเข้าเสื้อผ้าเราเข้าผมเราโน่นนี่นั่นใช่ไหมแต่คราวนี้คือเรามีตัวดูดตัวนี้แล้วนะคะ ก็คือฉันสามารถอาบน้ำได้เลยสระผมได้เลย คือกลิ่นไม่ติดเสื้อผ้าไม่ติดผมแล้วนะคะ เราเสร็จงานจากตรงนี้เราก็ไปทำงานประจำที่เรารักได้เลยนะคะ คือไม่ต้องพะวงเรื่องกลิ่นแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะทำความสะอาดค่อนข้างง่ายนะคะแล้วคือถ้ามือเปิดอ่ะเฮ้ยกูจะปิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมือโบกสะบัดซ้ายขวาแค่นั้นนะคะ ก็คือเครื่องทำงาน auto เลยอ่าข้อดีนะคะ แล้วคือมันจะไม่มีคราบนิ้วมือแปะแปะแตะแตะแตะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมคราวนี้เราก็แค่เอาผ้าเช็ดทำความสะอาดให้มันเงาวิ้งตลอดเวลานะคะ นี่แหละ คุณอยากได้ความแรงลมดูดแค่ไหนก็สามารถเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามได้เลยนะคะ แถมมีไฟในตัวด้วยเออราคา ไม่อยากจะบอกเลยอะเพราะว่าโกหกราคาพ่อไปว่าไม่กี่บาทนะคะ เอาเป็นว่า หมื่นนิดๆอ่ะแต่ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งอ่ะที่ที่แรงลมไม่ได้แรงอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณแปดพัน แปดเก้าพันหรือหมื่นนึงจำไม่ได้แต่ตัวนี้แรงลมจะเยอะนะคะ มันจะอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าๆอ่ะหมื่นกว่าๆอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละ อุ้ยแม่คือท่อต่อเขาจะมีนะแต่คือหลังคาบ้านนุชมันเตี้ยที่นุชบอกอะมันเตี้ยก็เลยใส่ไม่ได้นะคะคือถ้าเราใส่ปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันต้องหยบลงมาอีกตอนนี้มันก็จะติดหัวไงแล้วคือข้อดีตัวนี้คือมันเอียงไว้เธอมันเอียงเยอะเราก็คือหัวไม่ชนอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าเป็นบางรุ่นอะมันก็จะไม่ค่อยเอียงเท่าไหร่ใช่ไหมเออบางทีแบบถ้าติดเตี้ยไปมันก็จะหัวชนได้อะไรอย่างงี้แต่คืออันนี้คือองศาเขาได้ไงเธอแล้วเนี่ยมันก็แบบเปิดปิด auto สบายสบายค่ะโอเคเดี๋ยวนุชขอไปทำตัวกากหมูต่อนะคะมีออเดอร์วันเสาร์ลูกค้าสั่งไว้เดี๋ยวไม่เสร็จไม่เสร็จออเดอร์เข้าค่ะกากหมูสามชั้นทอดกรอบหนึ่งกิโลอย่ารอช้าค่ะก็ต้องรีบทำสิคะเสาร์นี้ค่ะหนึ่งกิโลออเดอร์เข้ารีบสิคะ เราลืมให้ดูว่าพอเราไปเกี่ยวกับไอ้ตัว ระบายความร้อนแล้วเป็นไงมันก็จะหมุนติ้ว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 เงี้ยเออประมาณเนี้ย จากที่เมื่อก่อนไม่หมุนเที่ยอะไรเลยนะคะถ้าลมไม่แรงนะคะคราวนี้คือมันมีลมดูดเข้าไปดันเข้าไปค่ะมันก็จะหมุนติ้ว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 นี่คือระบายกลิ่นระบายความร้อนได้ดีนะคะโอเค นั่นแหละ